สวัสดีครับ ผมทศทิพย์สุนสาธร Content Creator จาก Modern Manufacturing แล้วก็ Podcast ดรหมีทอครับ วันนี้นะครับผมอยากจะมาเล่าให้ทุกคนฟังเกี่ยวกับเรื่องของหุ่นยนต์อุตสาหกรรมครับ เป็นหุ่นยนต์อุตสาหกรรมที่น่าสนใจมากๆเลยครับผม ตลอดระยะเวลา สิบ ปีที่ผ่านมานะฮะ ยอดการติดตั้งหุ่นยนต์ทั่วโลกเนี่ยเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องเลยครับ โดยในปี สองพันสิบแปด นะครับ มีจำนวนยอดติดตั้งสูงสุดอยู่ที่ สี่แสนสองหมื่นสองพัน ตัวทั่วโลกครับ และในปี สองพันยี่สิบ นะครับที่แม้ว่าจะเกิดเหตุการณ์ไวรัสระบาดเนี่ย ถึงแม้ว่ากำลังการผลิตจะหยุดลงในหลายพื้นที่ทั่วโลก แต่ว่าความต้องการในการติดตั้งหุ่นยนต์อุตสาหกรรมเนี่ยยังมีสูงมากถึง สามแสนเจ็ดหมื่นหกพัน ตัวเลยครับผม คุณเชื่อไหมครับว่ากว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ของการเติบโตของหุ่นยนต์อุตสาหกรรมเหล่านี้เนี่ยเกิดขึ้นในภูมิภาคเอเชียครับ โดย สาม ประเทศนะครับที่มีส่วนสำคัญในการผลักดันการเติบโตเหล่านี้ก็คือ อันดับแรกครับจีน อันดับที่สอง ญี่ปุ่นครับ อันดับที่สาม คือเกาหลีใต้นะครับ และเหตุผลสำคัญนะครับที่ว่าทำไมผู้ประกอบการหรือว่าประเทศเหล่านี้เนี่ยถึงเลือกใช้หุ่นยนต์อุตสาหกรรมมากขึ้น หลักๆเลยครับจะมี สอง เหตุผลด้วยกันครับ ประเด็นแรกเลยครับคือแรงงาน ไม่ว่าจะเป็นค่าแรงที่เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง การระบาดของไวรัส หรือแม้แต่ความไม่แน่นอนของแรงงานครับ ไม่ว่าจะเป็นความเหนื่อยล้า หรือทักษะที่ไม่สามารถปรับได้ทันต่อการเปลี่ยนแปลง เช่น เมื่อสายการผลิตเปลี่ยน แรงงานก็ต้องไปฝึกทักษะใหม่เพื่อให้รองรับรูปแบบการผลิตรูปแบบการประกอบที่เปลี่ยนไปครับ สิ่งเหล่านี้นะครับเป็นอุปสรรคในการทำงานของแรงงาน แล้วก็อุปสรรคของนายจ้างอีกทางนึงเลยครับผม เราจะพูดถึงในมุมของหุ่นยนต์ครับ ข้อที่สองก็คือหุ่นยนต์เนี่ยมีประสิทธิภาพการทำงานสูงมากครับ สามารถทำงานได้อย่างต่อเนื่องโดยไม่เหนื่อย มีความแม่นยำสูงครับ รองรับการเปลี่ยนแปลงของการผลิตได้ดี ตรงนี้เราก็แค่ programming มันเข้าไป พอตั้งค่าใหม่ปุ๊บ มันก็สามารถทำงานได้ทันที โดยไม่จำเป็นต้อง train ใหม่ใช้เวลานาน เราแค่อัปโหลดโปรแกรมครับผม นอกจากนี้นะครับ จุดเด่นของการใช้งานหุ่นยนต์เนี่ยยังอยู่ที่ความสามารถในการตรวจสอบย้อนหลังด้วยครับ รวมถึงนะครับการใช้งานร่วมกับแพลตฟอร์มและเทคโนโลยีอื่นๆได้อย่างมีประสิทธิภาพ การที่คุณเอาไปใช้ร่วมกับ Open Platform ต่างๆ หรือว่าไปใช้ร่วมกับ อี อาร์ พี พวกนี้ได้เนี่ยหมายความว่าคุณจะสามารถตรวจสอบข้อมูลได้อย่างทั่วถึง และตรวจสอบข้อมูลได้อย่างละเอียดว่าหุ่นยนต์ตัวนี้ใช้เวลาทำงานเท่าไหร่ ใช้พลังงานเท่าไหร่ เอ๊ะ ปกติค่าเฉลี่ยการใช้งานเนี่ยเขากินพลังงานเท่าไหร่ ตรงนี้คุณจะสามารถประเมินได้เลยครับว่า เอ๊ะ หุ่นยนต์มีความผิดปกติเกิดขึ้นไหม ทำงานได้ดีไหม ซึ่งถ้าเป็นมนุษย์หรือเป็นระบบทั่วไปที่เป็นอนาล็อกนะครับ เราจะไม่สามารถตรวจจับข้อมูลค่าต่างๆเหล่านี้ได้อย่างละเอียดแบบเดียวกับหุ่นยนต์หรือระบบดิจิตอลที่เกิดขึ้นครับผม และด้วยสาเหตุเหล่านี้นะครับที่สามารถเพิ่มศักยภาพ แล้วก็ยกระดับคุณภาพการผลิตได้อย่างเป็นรูปธรรมนะครับ จับต้องได้ ทำให้การใช้งานหุ่นยนต์เนี่ยต้องเกิดขึ้นไม่ช้าก็เร็วครับผม และแบรนด์ยนต์ที่ผมอยากจะแนะนำให้ทุกคนได้รู้จักในวันนี้นะครับ นั่นคือแบรนด์ยนต์ KUKA นั่นเองครับผม หลายคนนะครับอาจจะรู้จัก KUKA ในฐานะแบรนด์ยนต์อุตสาหกรรม high-end จากเยอรมนีครับที่อัดแน่นด้วยนวัตกรรมต่างๆมากมาย และเจ้าหุ่นยนต์สีส้มเนี่ยก็เก่งในเรื่องการทำงานที่มีความซับซ้อนหรือการสร้าง solution ที่ผู้ผลิตอื่นทำไม่ได้หรือว่าเกิดความลำบากในการปรับเปลี่ยนบูรณาการใช้งานครับ ซึ่งจริงๆแล้วนะครับหุ่นยนต์จาก KUKA เนี่ยมีรุ่นย่อยให้เลือกเยอะมากครับผมไม่ว่าจะเป็นรุ่นใหญ่ที่รองรับ load ได้เยอะ หรือหุ่นยนต์ที่เป็น cobot ครับเพื่อทำงานร่วมกับมนุษย์ได้อย่างปลอดภัยโดยที่ไม่ต้องมีกรงกั้นแล้ววันนี้ครับผมจะพูดถึงหุ่นยนต์ Articulate Robot นะครับหรือหุ่นยนต์ หก แกนที่เรารู้จักกันดีนี่เองครับ ซึ่งรุ่นที่ผมอยากจะพูดถึงก็คือ KUKA KR โฟร์ AGILUS นั่นเองครับผม เจ้า KUKA KR โฟร์ AGILUS นะครับ เป็นหุ่นยนต์ขนาดกระทัดรัดที่มีขนาดไม่ใหญ่มากครับ แต่ว่ามีความทนทานในการใช้งานสูงสมชื่อ KUKA เลยครับ นอกจากนี้นะครับจะมีอัตราซ่อมบำรุงที่ต่ำ ข้อต่อเนี่ยมีการผนึกซีลไว้อย่างดีครับ มาพร้อมมาตรฐาน ไอ พี สี่สิบ ซึ่งเป็นมาตรฐานการป้องกันการกระแทกจากวัตถุที่ขนาดใหญ่กว่า หนึ่งมิลลิเมตร เช่นน็อต สาย wiring ต่างๆ ไปจนถึงแมลงขนาดใหญ่ แต่ตัวนี้ไม่ป้องกันละอองน้ำนะครับ โดยสามารถทำงานได้ภายใต้อุณหภูมิ ศูนย์ ถึง ห้าสิบห้า องศาเซลเซียสครับ จุดเด่นการใช้งานนะครับ อยู่ที่ความแม่นยำในระดับสูงมากๆครับ และมีความสามารถในการทำงานได้ในพื้นที่ที่มีขนาดเล็ก หรือพื้นที่จำกัดครับผมโดยนะครับมีระยะรัศมีการทำงานอยู่ที่ หกร้อย มิลลิเมตร สามารถติดตั้งได้ตำแหน่งใดก็ได้ครับ สามร้อยหกสิบ องศา เจ้า KUKA KR โฟร์ AGILUS เนี่ยนะครับรองรับโหลดได้สูงสุด สี่ กิโลกรัมครับ โดยมีความเร็ว Cycle Time สูงสุดที่ ศูนย์จุดสี่ วินาที เมื่อรองรับโหลดที่ สาม กิโลกรัมครับ มาพร้อมระบบส่งลม สี่ ทิศทาง มั่นใจได้ว่าการทำงานเนี่ยจะมีความสม่ำเสมอ ไม่ว่าจะเป็นการเคลื่อนไหวของหุ่นจะอยู่ในมุมไหนทิศทางใดก็ตาม KR โฟร์ AGILUS เนี่ยสามารถใช้ในเซลล์การผลิตอัตโนมัติที่มีขนาดเล็กอย่างการผลิตชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์ได้เป็นอย่างดี เหมาะสำหรับการใช้งานไม่ว่าจะเป็นการติดกาว การวัด และการทดสอบร่วมกับระบบกล้องอื่นๆ หรืองานยอดฮิตอย่างงาน Pick and Place ครับ รวมไปถึงงานติดซีลให้กับวัสดุต่างๆด้วยครับ นอกจากนี้นะครับยังสามารถบริหารจัดการข้อมูลและพลังงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ โดยสามารถใช้งานได้ง่ายผ่าน เค อาร์ ซี ไฟว์ Micro และ KUKA SmartPad ซึ่งเป็นอุปกรณ์ที่ใช้ในการบูรณาการการควบคุมการออกแบบคำสั่งต่างๆ ของเจ้า KR โฟร์ AGILUS หรือหุ่นยนต์ในเครือของ KUKA หลายๆตัวได้เลยครับ ตัวระบบนะครับถูกออกแบบมาให้มีความยืดหยุ่นในการใช้งานระดับสูงครับ และได้รับการรับรองมาตรฐานสากลอย่าง ซี อี นะครับ ซึ่งเป็นมาตรฐานความปลอดภัยด้านไฟฟ้าของยุโรปครับ แล้วก็มาตรฐาน ยู แอล หรือว่า Underwriters Laboratories ซึ่งมีเป้าหมายในการขจัดความเสี่ยงจากไฟไหม้และไฟฟ้าช็อต ซึ่งเกิดจากการใช้งานผลิตภัณฑ์ไฟฟ้า ทั้งยังมีการป้องกันการคายประจุไฟฟ้าสถิตอีกด้วยครับผม เดี๋ยวผมจะขอสรุปอีกรอบนะครับว่าเจ้า KR โฟร์ AGILUS เนี่ยมีจุดเด่นอะไรบ้างครับ ผมขอแยกออกเป็น สาม ข้อง่ายๆ ดังนี้เลยครับผม ข้อแรกครับ ขนาดกระทัดรัด ติดตั้งง่าย และความทนทานในการใช้งานสูงมากๆครับ ข้อ สอง ครับ สามารถใช้งานได้อย่างง่ายดายไม่ซับซ้อน เพราะว่าด้วยโซลูชันที่ออกแบบมาเนี่ยมันจำเป็นต้องเขียนโปรแกรมที่ยุ่งยากซับซ้อนหรือมี learning curve ที่สูงเหมือนสมัยก่อนอีกต่อไปครับผม ตัวนี้นอกจากใช้งานง่ายแล้วเนี่ยยังสามารถทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพอีกด้วยครับผม ข้อ สาม ครับ ต้นทุนและค่าใช้จ่ายที่ต่ำครับ ไม่ว่าจะเป็นราคาของหุ่นยนต์ ต้นทุนในการซ่อมบำรุงต่างๆนะครับ หรือนะครับระยะเวลาต้นทุนต่างๆสำหรับการคืนทุนครับ ก็จะมีตัวเลขที่สามารถบอกได้อย่างชัดเจนเช่นกันครับ ในอดีตนะครับคุณอาจจะจำได้เลยว่าแบรนด์ใหญ่ๆพวกนี้มาพร้อมกับราคาที่สูง แล้วก็คุณภาพระดับพรีเมียมครับผม แต่ในปัจจุบันเนี่ยด้วยความก้าวหน้าของเทคโนโลยีที่ไปไวมากๆ แล้วก็เติบโตอย่างรวดเร็วนะครับทำให้ราคาเนี่ยลดลงมาต่ำลง สวนทางกับคุณภาพ หรือว่าศักยภาพในการใช้งานระดับพรีเมียมนะครับที่พุ่งสูงมากขึ้นครับผม ถ้าคุณกำลังลังเลอยู่ไม่แน่ใจนะครับว่า KR โฟร์ AGILUS เนี่ยเป็นหุ่นยนต์ที่ใช่สำหรับธุรกิจของคุณหรือเปล่า ผมแนะนำให้ติดต่อกับ KUKA ได้เลยครับ KUKA นะครับในฐานะผู้นำด้านโซลูชันด้านหุ่นยนต์และระบบอัตโนมัติที่มีประสบการณ์มาอย่างยาวนาน พร้อมให้บริการคุณด้วยความเชี่ยวชาญ และหาทางออกหาโซลูชันในทุกปัญหาการผลิตที่ผู้ประกอบการต้องการครับ โดยนวัตกรรมที่ถูกพิสูจน์แล้วว่ามีความคุ้มค่าสูง จากผู้ผลิตชั้นนำทั่วโลก คุณจึงมั่นใจได้ว่าการทำงานและการแข่งขันของคุณเนี่ยจะไม่สร้างความกังวลใจให้คุณอีกต่อไปเลยครับโดยตอนนี้เนี่ย KUKA มี KUKA ประเทศไทยที่มาตั้งสาขาเป็นสาขาย่อย เพราะฉะนั้นคุณสามารถติดต่อกับผู้ผลิตได้โดยตรงเลยครับผม ฝากกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนใน YouTube Channel Factory Choice ด้วยนะครับ เพื่ออัปเดตข่าวสารอุตสาหกรรมใหม่ๆก่อนใครครับ ไม่ว่าจะเป็นเทรนด์เทคโนโลยี สินค้าอุตสาหกรรม และก่อนจากกันไปนะครับ เรายังมีโปรโมชั่นดีๆจาก ดับเบิลยู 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 ดอท แฟคทอรี่อีซี่ ดอท คอม ด้วยครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ